สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสาวบ้านนาสู่ขู่สู่คน พบพอกันในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาหกเจ็ดจ้า พบพอกันเอาดอกไม้มาฝากมาตอนพี่น้องงามงามค่ะ ดอกชวนชมจังไดคือมาใหญ่โผดโผบกโมบกเขียบปานดอกกุหลาบพี่น้อง จ้ะ เอาคนมักปลูกเนาะค่ะปลูกหยังกะ อ่าชื่นชมอันนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าสวยๆงามๆเนาะค่ะ อากาศเริ่มเย็นสวยๆพี่น้องลมพัดวีวีค่ะ อากาศน้ำทงไห้ทงนาอากาศดีดีๆจ้ะ มื้อนี้เนาะค่ะคลิปนี้เป็นตัวเลขจากเจ๊หนองคายเนาะค่ะ งวดว่างหันหลุดโพดโพบักโมบักเขียบพี่น้องหลุดยันเลขเลียนเพิ่นอาลุดจ้ะเลขในตารางกะบ่เข้า เพิ่นกะฝากขอโทษขออภัยมาอยู่เด้อจ้ะ กะย้อนบักศูนย์ศูนย์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เลขจังไดมาออกไปจังสันอ้าวบ่เป็นหยังค่ะสู่ต่อเนาะค่ะเพิ่นก็ย้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะตัวเลขของทั้งเจ๊หนองคายเนาะค่ะกะ นั่นล่ะค่ะคือเก่านั่นล่ะอย่าลืมเด้อทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระให้ครบเพิ่นว่า กะจังใดกะเป็นตัวเลขกะเป็นสะพาน บุญเนาะค่ะบอกตัวเลขเพื่อว่าถ้าผู้ใดโชคผู้ใดมานกะนำไปอ่าทำบุญนำเด้อเพิ่นว่าอย่าขาดเฮ็ดบุญเป็นเด็ดขาดเพิ่นว่าจ้ะ เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ให้ส่งมาให้ปั๊บนั่นล่ะแต่ว่าสาวนาก็เพิ่งมีเวลามาเว้ามาฝากมาตอนค่ะ ช่วงนี้เป็นงานกฐินเนาะค่ะเดินทางไปไสกะระมัดระวังในเด้อพี่น้องค่ะช่วงนี้เดินสายทำบุญสาวนาก็คือกันจ้ะเดี๋ยวก็ต้องได้ไปเฮ็ดบุญค่ะ มื้ออื่นนี่คือวันที่ยี่สิบสี่นี่ต้องเดินทางไปสารคามเนาะค่ะไปทำบุญกฐินลงทานน้ำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว กับสายสายบุญทั้งสาวนานี่แหละค่ะคันผู้ใดอยากพบพ้อกันก็สามารถเดินทางไปได้นะคะ ที่ที่วัด พระครูบาตุ่มเนาะค่ะแต่ว่าจำชื่อวัดบ่ได้พี่น้องฮู้แต่ว่าอยู่สารคามจ้ะ วัดครูบาตุ่มเนาะค่ะทางอ่ะครูบาอาจารย์ทั้งสามนาเพิ่นก็ได้ อ่า ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะทำโรงทานทั้งสามนาสายสามนากะ อ่าจะมีโรงทานน้ำนะคะเจอกันได้เนาะค่ะกันเห็นกันก็ทักทายได้เนาะค่ะหรือว่าผู้ใดมีแนวทางอย่าวางในช่องสาวนาหนุ่มสวีเดน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ เนี่ยนะคะทักทายมาได้มาฝากมาตอนบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเลขความฝัน เนาะค่ะทักทายมาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เด้อค่ะสาวนากะบ่สะดวกให้ทางเบอร์โทรค่ะจังใดกะฝากข้อความมาทาง คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะมีหยังก็บอกกันทาง ไลน์ ดีกว่าจ้ะคันว่าได้ว่างได้คุยกันกะสิได้ฝากข้อความไว้จ้ะค่ะจังใดค่ะว่างก็สิได้โทรกลับเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นน้ำค่ะพี่น้องค่ะถือติดกันค่ะ ค่ะ อ่ะค่ะเพื่อบ่การเสียเวลาไปเบิ่งตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากเจ๊หนองคาย แนวทางสูตรหวยคำนวณตัวเลขจ้ะไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า สิให้เบิ่งงวดใหม่ให้เบิ่งสถิติงวดก่อนก่อนพี่น้องหลุดพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นปกติบ่หลุดเด้เพิ่นให้หนึ่งกับห้ามามัน หลุดคักหลุดแน่เพิ่นว่าก็ขอโทษมาหลายๆพี่น้องจ๋า ก็ตามนั้นคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แนวทางเนาะมึงเนี่ยให้หกหนึ่งหนึ่งหกออกหกสองพี่น้อง เลขก็ออกตัวเก่าเนาะ จะให้ศูนย์สองศูนย์สามออกศูนย์ศูนย์เบิ่ง บักศูนย์ศูนย์เตะพี่น้องจ๋า เอาบ่เป็นหยังสู่ต่อเนาะ นี่มึงเนี่ยในตารางก็หลุดหลุดแบบ สุดยอดเลยค่ะเพิ่นก็ขอโทษมาเนาะหลุดคักหลุดแน่เอาไปเบิ่งงวดใหม่ค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ดจ้า ตามนี้เนาะ ค่ะ เจ้หนองคายเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ด งวดนี้เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับหกเอาบักหกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสิออกแต่บักหกแท้เนาะ จับคู่ให้มีหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หกสี่หกสามหกเจ็ด มาอีกแล้วบักหกสามกับหกสี่นี่ สองสี่สองสามสองเจ็ด พี่น้องสองสามนี่งวดวังหันดังคัก หรือสี่ร้อยออกงวดนี้นี่สองสามนี่ บ่แน่เด้จ้ะ เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องสำหรับเลขในตารางเนาะค่ะ แถวด้านบนเพิ่นมีสองมีหกมีแปดเด้อแถวด้านล่างมีหนึ่งมีสามมีห้า ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับคู่กันนี่ล่ะค่ะในนี่ สามารถจับได้ เนาะค่ะลองเบิ่งถ้ามักหลักหกก็เวียนเอาโลดนี่ค่ะหกสองหกแปดหกสามหกห้าหกหนึ่งนี่เอาหกตั้งหลักก็ได้กันผู้ใดมักเลขหก แต่ว่ากันนั่นล่ะค่ะหรือสิเอาตามที่เพิ่นจับคู่ให้ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมค่ะ เก้าคู่เหมือนเดิมเนาะค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หกสี่หกสามหกเจ็ดสองสี่สองสามสองเจ็ด เบิ่งแล้วนี่ อ่าเพิ่นสิเน้นวิ่งหนึ่งกับหกหนึ่งหนึ่งกับหกก็สิมีแค่หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหกสี่หกสามหกเจ็ด รองก็สิเป็นสองสี่สองสามสองเจ็ดเนาะค่ะเพราะว่าก็เบิ่งตามที่เลขเพิ่นวิ่งเอา เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่สิได้แคปหน้าจอจ้ะ งวดก่อนเนี่ยหลุดเด้อค่ะเพิ่นก็ขอโทษมาอยู่ค่ะหลุดคักหลุดแน่เพิ่นว่า ให้ศูนย์สองออกศูนย์ศูนย์ไปจังซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเลขศูนย์ศูนย์ จักว่าจังไดเนาะออกศูนย์ศูนย์พะนะ ออกศูนย์หนึ่งศูนย์สองก็บ่ว่ายามดอกออกศูนย์ศูนย์พี่น้อง เอาทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นล่ะจ้า ก็แบ่งปันเป็นแนวทางเนาะทั้งเจน้องกายเพิ่นก็ขอโทษมาหลายๆอยู่แต่ก็ คือเก่าล่ะค่ะแบ่งปันเป็นสะพานบุญเนาะ ค่ะตามนี้เลยจ้าแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code สาบนาอยู่หน้าอยู่ต้นคลิปเด้อถ้าเป็นผู้ใดอยากแบ่งปันแนวทาง บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ เลขความฝันหรือว่า เลขมีที่มาหรือว่าเลขบอกบุญก็ทักทายสาบนามาได้เด้อค่ะ และที่สำคัญต้องฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะก่อนจะนำตัวเลขไปลงทุนค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เอาค่ะแคปหน้าจอจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะสาวบ้านนาก็ขอความกรุณาเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าบ่มักคลิปใดอาจารย์ใดก็บ่ต้องเม้นคลิปก็ได้เด้อค่ะก็อ่าบางเซียนบางอาจารย์เพิ่นก็อยากนำตัวเลขมาแบ่งปันเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะก็คอมเมนต์ใดที่บ่สุภาพเนาะค่ะก็บ่อยากให้เม้นบั่นทอนจิตใจ แต่ละอาจารย์แต่ละเซียนเนาะค่ะ ก็ให้เว้าแต่คำดีๆเด้อค่ะ เอฟ ซี สาวบ้านนามีแต่คนตาฮักตาแพงมีแต่คนสายบุญกะ ให้อ่าเว้าคำดีๆเอาม่วนๆเอาเนาะพี่น้อง คิดดีพูดดีทำดีโชคหมานก็สิเป็นของเฮาเองจ้ะ เอาค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสาวบ้านนาขอพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
วะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ